วุ้นขนุนหอมหวานอร่อย เพื่อนๆเคยทานไหมคะ ถ้ายังไม่เคยทานอยากให้ลองค่ะ แช่ผงวุ้น สาม ช้อนโต๊ะในน้ำ หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร ให้ดูดน้ำอิ่มตัว ส่วนเนื้อขนุนนำมาหั่นซอยให้เป็นเส้นเล็กๆ พอแช่ผงวุ้นครบเวลานำมาขึ้นตั้งไฟ ต้มคนจนผงวุ้นละลายแล้วเติมน้ำตาลทรายครึ่งกิโล
เสร็จ
และเกลือป่นหนึ่งช้อนชา แล้วคนจนน้ำตาลทรายละลาย
แล้ว
สูตรนี้จะหวานกำลังดีค่ะ นำขนุนที่หั่นซอยมาใส่พิมพ์ซิลิโคน ลมจะทำสองแบบ แบบใส่พิมพ์ซิลิโคน และแบบเทใส่ถาดสี่เหลี่ยม ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยทานวุ้นขนุน ลมอยากให้ลองค่ะ อร่อยมากๆ แช่เย็นหอมหวานอร่อยชื่นใจ พอทำทุกอย่างเสร็จก็รอจนวุ้นเซ็ตตัว เดี๋ยวเรามาแกะดูแต่ละแบบกันค่ะ ขอบอกว่าแกะดูแต่ละแบบสวยงามมากๆ จะทำกินหรือทำขาย
จะ
ลมว่าทำได้เลยค่ะสีสันก็สวยงาม หรือเพื่อนๆจะทำเป็นชั้นหน้ากะทิก็ได้ค่ะ เพิ่มความหอมมันอร่อยกลมกล่อม ถ้ายังไงลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อย